ช้าก่อนครับวัยรุ่นผมเอเดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับผมส่วนลดเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเพจพ่อมด Clever Pay มีการจัดกิจกรรมฉลองครบ 100,000 ไลค์นะครับผมแจกยับยับมูลค่ามากกว่า 100,000 บาทกันไปเลย และที่สำคัญมากๆนะครับผมอย่าลืมใส่ Code 8E88 เพื่อเป็นส่วนลดให้กับตัวเพื่อนๆเองกันด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว ROV ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอเดียเดอีกแล้วนะจ๊ะจัดไปครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ Elsu โนหนึ่งนะครับ ก็มากับแก๊กคู่ใจนะครับจังหวะนี้เรารอดักค่ายอีลินก่อนนะครับ มาเลยยิง ยิง สวย อ้าวฟิกไปไหนฟิกไปไหนเล่าไอ้น้องเก็บมา1ตัวนะครับ โคตรเวอร์ พี่มันตึงจัดตึงจ่ายอยู่แล้วนะจังหวะนี้เราก็กดมากับเพื่อนนะครับตอนนี้ไม่ได้ solo rank มานะ ขอสักเม็ดนะเอ้ยเอาดิ ขออีกทีโอ้โหไม่โดนโอเคครับไม่เป็นไร ช่างมันนะครับผม ค่อยๆเล่นไปนะทุกคนนะ มาเดี๋ยวอุ้ยเต็มกระหม่อมสวย แตกไปนะครับอีลิน ยิงฟรีอยู่เฮ้ยถอยถอยถอยยิงฟรีอยู่สวยโอ้โหไม่ได้ฆ่าสักตัวนะครับ DPS เราค่อนข้างช้าในช่วงต้นเกมนะ โอเคฮะ ถือว่าแจ๋วนะสกอร์มา 5-0 แล้วนะตอนนี้โอ้โหอย่างเวอร์นะครับทีมผม เกินไป ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับชนเลนกับอีลินก็ค่อนข้างจะชิลอยู่แล้วนะ เราก็ poke เขาก็ poke เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะมีเรื่องของระยะการยิงแล้วก็ damage ที่จัดกว่านะ ตึงๆอยู่แล้วนะครับน้องๆสวย ดึงมาอย่างนี้ดึงมาอย่างนี้ตายไหมสวย โอ้โหเต็มๆครับผม เจอพี่สะบัดเข้าหัวแล้ว ulti ถึงกับแตกเลยนะ โมมากละเดี๋ยวคนดูด่ากูอีกไอเวนโอเคฮะ เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนต้นเกมนะไม่มีอะไรมาก เราก็พยายามตัดไปเลยนะ1ตัวนะครับถ้าป่าไม่ค่อยเดินเกมเนี่ยเราก็ ตัดคลิปตัวเล็กเขาได้นะส่วนตัวผมนะ ผมก็ตัดตลอดอะไม่รู้ว่าป่าให้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่เดินเกมไม่แก๊งผมก็ตัดแค่นั้นแหละ โอเคเราเล่นไปก่อนนะครับต้นเกมไม่มีอะไรมากนะเราต้องพยายามฟาร์มแล้วก็ save ไว้นะครับ ผมซูมไม่ค่อยแม่นนะผมก็เล่น skill หนึ่งนำเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ซูมไม่แม่นไปเล่นได้นะครับ Elsu คือยิงธรรมดาแรงมากนะ ซูมแค่แบบ poke เก็บ stack ก็พอนะครับสำหรับ Elsu นะ โอเคต่อไปเราจะขึ้นทารอนนะครับผม ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามแบบตัวอืดค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วทารอนนี่เป็นของคู่ใจอยู่แล้วนะครับ ต้องออกนะน้องๆมาดิ ดึงมาได้เปล่าขอสวยๆ โอ้โหแม่งหลบกู มาดิ เอาเลยเปล่าช้างอุ้ยตายนะเอ้าอย่าล้อเล่นกับ Elsu นะครับอย่าล้อเล่นกับระบบนะน้อง มาดิครับ อุ้ยไม่โดนนะฮะ โอเค เราเคลียร์ wave ไปก่อนเลยนะ จังหวะนี้ พยายามเล่น Elsu ก็พยายามเก็บ stack ให้ได้5 stack นะครับมันจะได้เจาะเกาะนะ เราพยายามแบบยืนนิ่งๆนะครับถ้าไม่มี fight ไม่มีอะไรก็พยายามแบบยืนนิ่งๆหรือยิง creep เก็บ stack อะไรอย่างนี้นะครับ พยายามไม่ต้องเดินมากนะ stack มันช่วยในเรื่องของการเจาะเกาะอยู่แล้วนะครับ ส่วน trap เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันช่วยในเรื่องของโบนัส damage ที่มันเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะเวลาเรายิงอยู่ในวงอ่ะ เพราะส่วนใหญ่ที่ผมทำมันจะติดนะขอนะตัวเนี้ย ขอนะตัวเนี้ยน้อง <laughs> last shot ไปหนึ่งตัวโอเคเดี๋ยวเราสลับเลนกับทางด้านของเดียวมะนะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มชิลไปก่อนนะครับ เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน เฮ้ยโอ้โห โอ เค มาดิขออี wave แล้วกัน ขออี wave ไม่น่าจะได้นะ เราไปเลยดีกว่าทุกคน เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับอีลินมันไม่กล้าแหลมอยู่แล้ว เอาจังหวะนี้เอาได้นัวนะ ผมยิงฟรีอยู่เฮ้ยไล่ทาร่าได้ทิปไงอยู่โอ้โหตายดิอย่างงี้ ตายดิอย่างงี้ทาร่าเอาสุดจัด มาดิ ยิงไปคู่ยิงให้ไง <laughs> ยิงฟรีสปอร์ต ขอ1 เม็ดโอ้ยสวย ได้ไหมเพื่อน พี่ทำให้หมดแล้ว โคตรโหดโคตรเวอร์นะจังหวะนี้ ไปครับ ก็ผมก็จะมาเล่นเป็นสไตล์นี้ตลอดนะเน้นอัพ skill หนึ่งนำนะครับคือผมจะเล่นให้ดูว่าเราไม่จำเป็นต้องซูมแม่นก็ได้นะครับ Elsu คือแค่เรามี trap อะ แล้วต้นเกมเราแบบ วาง trap ให้เพื่อนโซนพื้นที่ให้เพื่อนได้มันก็โอเคแล้วนะ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรมากนะครับก็เล่นแบบชิวๆยิง ไปไหนล่ะเอ้ยได้อยู่ ได้เฉยนะครับโอเค ถือว่าสวยให้ผมยิงป้อมก่อนเดี๋ยวเพื่อนด่าละ Elsu ตัวนี้มึงไม่ยิงบ้านวะซูมอยู่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ขออีกเม็ดหนึ่งแล้วกันโอเคครับไปยิงเป้าก่อน จัดไปเดี๋ยวเรา ฟาร์มไปเรื่อยๆนะต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากอยู่แล้วนะครับตอนนี้เราก็สกอร์อย่างนำนะครับ13-2โคตรเวอร์โคตรเอา Dark ไว้ก่อนนะจังหวะนี้สวย สวยสวยโอเคครับ เดี๋ยวเราไปวาง trap ก่อนโซนแป๊บนึง จังหวะนี้ ขอ1 เม็ดดิเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน มาดิ จังหวะนี้ กูดักซูมกูดักซูมโอเค โอ้โหเกือบตายนะทุกคน ไปแหลมเกินไปหน่อยนะแต่ก็13-2นะตอนนี้ ตึงทุกตาเลยนะ พักหลังมานี่รู้สึกเล่นตึงตลอดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ ดูเลือดคลิปแล้วกันเพราะเรามีทารอนนั่นเองน้องๆให้กูขอได้ไหมโอ้โห เลือดมันก็เต็มหลอดเนาะมันก็อยากจะเอาของกู เดี๋ยวกูไม่เข้าไฟอย่ามาด่ากูนะ มาดิ จังหวะเนี้ย มีตัวแอบอยู่หรือเปล่า ขอพี่เช็คหน่อยแล้วกัน โอเคไม่มีตัวนะครับ เราก็ฟาร์มไปนะครับตอนนี้ คือได้เป็นริวทูถึงจะเริ่มเล่นง่ายนะถึงจะเริ่มเล่นแบบชิลนะครับอุ้ย เต็มเต็มเมง ขออีกไหมนึงเอ้ยแน่ เฮ้ย ยากหน่อยนะเอาดิเพื่อน ยิงยิง กูยิงฟรีอยู่มาดิอุ้ยทาร่าอุ้ยแตกไป สวยเก็บมา2เพื่อน สวยเอาดิโอ้โห3ตัวนะครับอีดิน หนุ่มซุ่มเต็มเหม่งนะจังหวะนี้โอ้ มาดิ รออันติเลยนะครับแล้วมันยังไม่ถ่ายเลยนะตาเนี่ยผมยังไม่โดนมันถ่ายสักทีนะ ฟิกถ่ายหรือเปล่ากูอันติโอ้โห ช้าไปนิดนึงทุกคนแม่แอนิเมชันมันช้าไปหน่อยนะเลยตายเดี๋ยวรอผมได้ดิครับน้องๆ ที่มาละ ยิงฟรี ยิงฟรียิงฟรี โอ้โหที่ยิงไม่เข้าเลยทาร่ามันเด้งเลือดจัดวะ เอาดิ ซูมคลิปก่อนนะครับเคลียร์คลิปก่อน โอเค เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยสวย มาดิแล้วโอ้โหเต็มหัว 2,500 มาดิโอ้โหโคตรคมตานี้ เล่นเร็วสู่นะครับ ตาไหนจะคมก็คมไปเลยนะตาไหนแบบไม่คมแม่งก็ไม่คมเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็พอถือว่าได้อยู่นะครับโอ้โหสกอร์20-8 นำจัดเลยนะแต่โอกาสจะโดนพลิกก็มีนะครับผม เพราะฝั่งตรงข้ามนี่ตัวอึดๆค่อนข้างเยอะนะถ้าเขาล้วงเราได้ก่อนนี่เราก็จะเล่นยากเลยนะครับเพราะว่าเราเป็นตัวที่ต้องเคลียร์พวกแบบอึดๆฝั่งตรงข้ามนะ เพราะเราเป็น carry นั่นเองนะครับ ตาไหนถ้าเราพลิกตัวมาเฮ้ยโอ้โหผมตายแน่เลย สวยไอ้เหี้ยกูแตกฟิกข้ามกำแพง มาดิ โอ้โหไม่รอดว่ะอย่างนี้มันโดดทุบหัวนั่นกูกะละ โอ้ไม่รอดนะทุกคน เนี่ยถ้าโดนอย่างเงี้ยถ้าโดนเปิดแบบจนผมตายอ่ะผมก็น่าจะไม่ไหวนะครับต้องอยู่หลังๆเฮ้ยใจเย็นๆเพื่อน รอก่อนเลยผมต้องอยู่หลังนะตอนเนี้ย นี่โอ้ยแรดมันรู้เรื่องนะไอ้นี่มันรู้มากนะ เราเคลียร์กลางก่อนแล้วกัน เอ้าโอ้โห bug อีก โอ้ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนผมดึงโดน เฮ้ยโอ้โหทาร่า โอ้โห เอาจริงวะ มาดิไม่ได้ ยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่เฮ้ยโอ้โหยังไม่โดนใส่ผมเลย ดูมันโดนใส่กูเลยโอ้โหทาร่า ไออีลินสวย มันต้องอย่างนี้ดิวะ โอเค ไล่ไป โอเคครับจังหวะนี้ ถอย ดักดีกว่าครับตีก๊อตนะจังหวะนี้ ก๊อตต้องเข้าละ เอ้ยทาร่า แอบชัวร์ นี่ แอบอะไรอะครับน้อง พี่มันตึงจัดอยู่แล้วนะแอบอย่างนี้พี่ก็มัวก็ยิงโดนอยู่แล้วอะครับผมมันต้องยิงเช็คอยู่แล้วนะ โอเค เฮ้ยเพื่อน มาดิ เอ้า โอ้โหโดนลัดอีก โอ้โห สวยแล้วนะครับจังหวะนี้สกอร์ตีตื้นแล้วนะฝั่งตรงข้าม ฝั่งเขาเริ่มมีของอย่างที่ผมบอกนะถ้าเรา nerf ถ้าเราฆ่าตัวแบบอึดๆเขาไม่ได้เนี่ยแล้วผมตายก่อนจะเล่นยากนะเพราะฉะนั้นผมต้องพยายามยืน safe ๆนะตอนนี้ คือต้องยืนหลังๆเลยนะครับเพื่อให้แบบว่า ให้ฝั่งตรงข้ามเขาจ่าย skill ใส่ตัวอื่นอ่ะถ้าเขาจ่ายใส่เราอ่ะคือเราตายพอเราตายแล้วเราไม่ได้ยิงฟรีตัวแท้งมันยืนได้ฝั่งเราไม่มีตัวไหน burst ตัวแท้งเขาตายอยู่แล้วนะครับอุ้ย เฮียครึ่งหลอดนะครับเม็ดเดียว โอ้ยถอยก่อนเลยดีกว่าจังหวะนี้ถอยก่อนเลยนะ ยาวๆนะครับ จ้ำ โอเมนได้ปิดโอเมนได้อันนี้เขาห้าวนะ โอ้โหเขายังได้ตัวหนึ่งว่ะทุกคน มาดิยิงฟรีอยู่โอ้โหเกือบตายละ ถอย ฝั่งนู้นดูดิฝั่งนู้นคือตัวเขาอึดเห็นปะ ถ้าผมไม่มายิงนี่คือเราไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าถ้าผมไม่มายิงก็จะอาจจะตายยากกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเรามันเจาะเกาะร้อยไงทุกคนเข้าใจปะแล้วตัวอื่นๆนี่เจอพวกทอยอะไรไปก็จบแล้วนะครับตีเขาไม่เข้าแล้วเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังก็อยู่ที่เราเลยนะ ถ้าตาไหนแบบฮีโร่แพ้ทางเนี่ยครับเอ้ยโอ้โหเฮ้ยดึงช้างมาอีกนะ ใครเม็ดได้วะ อุ้ยตายนะช้างอะ แต่ไม่น่าจะไหวนะทุกคน เลนล่างยังไงครับ เลือดเราครึ่งหลอดนะตอนเนี้ย จะไหวหรือเปล่าอย่าดึงแท้งมาก็พอขอแค่นี้ละเพื่อน โอเค เดี๋ยวมาเคลียร์เลนล่างนะครับ มีตัวอะไรอยู่หรือเปล่า เราฟิกรอเลยนะฟิกรอเลยจังหวะนี้โอเคครับได้อีคลิปซิงโบเป็นที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้ ผมก็ไม่ได้ออกของกันอะไรเลยนะครับนี่เน้น damage ล้วนๆนะเพราะผมคิดว่าผม safe อยู่แล้วนะ โอเค อุ้ยซูมไม่โดนเลย ตั้งใจเล็งตั้งใจยิงแม่งยิงไม่โดนครับพอยิงแบบมั่วๆซั่วๆนี่ยิงโดนเฉยเอ้า โอ้ย2 เม็ดพอนะครับ2 เม็ดก็พอนะสกอร์ 7-3-11 นะครับ เอาจัดนะตอนนี้ตึงเลยนะถือว่าตึงมือเลยนะครับตอนนี้ คือผมเล่นแล้วตึงทุกตานะเวลาจับกับทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็มากับแค่แก๊กนะครับ แก๊กโนหนึ่งนะครับผม มาดิ ใจเย็นๆรอเพื่อนกัน ทาร่าอยู่ล่างนะครับ อีลินอยู่ลงในพุ่มนะเมื่อกี้ โบ๊ะโอเค ยิงฟรีอุ้ยโคตรแรง มาดิ ตายหมดนะอ้าวยิงฟรีจัด อ้าว มาดิเอาดินี่ไง เฮ้ยขอสักเม็ดดีวะไอ้น้อง triple kill โอเคจบเกมนะครับตอนนี้ ไหน เอาเรื่องนะครับสกอร์ 10-3-11 นะตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตึงในระดับหนึ่งครับโดนลัดก๊อตนะเกือบหลับแต่กลับมาได้ ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวิธีการเล่น Elsu นะเมื่อกี้โดนแรดนะ อุ้ยโดนอีกเม็ด จะตายนะแรดอะ ก็สำหรับวิธีการเล่น Elsu ก็ประมาณนี้โอ้โหไม่โดน นั่นแหละประมาณนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ซูมไม่แม่นนะครับ ผมเล่นอย่างนี้ตลอดเลยนะผมซูมไม่เก่งนะครับเพราะบางตาซูมแม่นมันก็แม่นไปเลยตาไหนซูมไม่โดนมันก็ไม่โดนไปเลยนะครับผมก็เลยเน้นอัพ skill หนึ่งนำไปเลยนะครับ เพื่อแบบเปิด map ให้กับเพื่อนนะเจาะเกาะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะเรา ซูมไม่แม่นเราก็เน้นยิงธรรมดาเอานะครับ Elsu มันแรงที่ยิงธรรมดานะ ส่วนเรื่องของการซูมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเล่นซูมก็พยายามแบบเล็งให้มันโดนตัวบางๆก็พอนะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันโอ้โหดู เป็นไงเหนือกว่า 99.99% นะครับของผู้เล่นในระดับเดียวกันนะโคตรเอา เป็นไง อีลินตานี้โดนไป9นี่ไงอีลินสายเวทนะครับ
คือผมแบบไม่ได้บอกว่าอีลินสายเวทมันอ่อนนะแต่ว่าถ้าอีลินสายเวทผมแนะนำให้ไปยืนกลางนะครับถ้าเป็น carry ยังไงมันก็ต้องควรมี DPS มี damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับเพราะถ้าเล่นสายเวทอ่ะมันปิด damage ยากถ้าเพื่อนยืนให้ไม่ดีพอนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่นอีลินแล้วกันเดี๋ยวมาเล่นสาย full damage เหมือนเดิม